รถครอบครัวหลักหมื่น5คัน เริ่มกันที่ 48,000 ท่านไหนมองหารถครอบครัวอยู่ตามเข้าไปชมกันได้เลยครับ คันนี้เป็น Kia Carnival รถปี 2003 ครับ เป็นรถ 7 ที่นั่ง เกียร์ออโต้ ใช้ 2 ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส แอร์ 3 ตอนเย็นมาก เล่มเอกสารครบ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 48,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ไม่งั้นก็ขอวิดีโอคอลดูรถเป็นเบื้องต้นครับ ตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพโดยรวมเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ คันนี้อยู่ซอยวัดเทียนถวายติวานนท์ปทุมธานีครับ ก็ลองแวะไปดูรถกันนะครับถ้าสนใจ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Van ครับ รถปี 1998 รถสวยเจ้าของขายเอง เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา ไม่เคยชนหนัก เครื่องแน่น ไม่มีไอ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ เท่าที่ดูจากรูปมีพัดลมให้ทั้ง 3 ตัวนะครับ เป่าบนเป่ากลางเป่าล่าง ไม่มีร้อนแน่ๆ ไม่รู้แอร์เย็นหรือเปล่านะครับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ ก็อาจจะดูแรงไปนิดนึงนะครับ ผมว่าก็ลองต่อรองกันดูครับ รถอยู่ซอยวัดกำแพง 22 นนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอวิดีโอคอลก็ลองติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ มาดู Isuzu Van อีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็นปี 1996 ครับ อายุแก่กว่าคันตะกี้ครับ เป็นไทยรุ่งช่วงสั้น รถเจ้าของคนเดียว เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา รถพร้อมใช้งานทุกอย่าง แอร์หน้าหลังเย็นเจี๊ยบ หน้าหลังเดิมไม่เคยชนหนัก เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี 68 ครับ รถมีประกันชั้น 3 ครับ คันนี้เจ้าของระบุไว้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 69,000 บาทครับ ต่อรองได้เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ คันนี้อยู่อยุธยาครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วในคลิปนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Adventure Master รถปี 2003 ครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดขอแนะนำก่อนสำหรับคันนี้ว่าให้ขอวิดีโอคอลดูก่อนเป็นเบื้องต้นเพื่อตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่ตรงปกหรือไม่นะครับ หากขอวิดีโอคอลดูไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนนะครับ รอดูคันอื่นๆถัดไป ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่อง 3.0 ปั๊มไฟฟ้าเป็นดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดาขับ 2 กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมท เบาะหนังสี 85% รถพร้อมใช้งาน แอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์หลังใช้งานได้ปกติ เอกสารครบพร้อมโอนภาษีพฤศจิกาปี 68 ครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 99,000 บาทนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการซื้อขายโอนเงินจ่ายตังกัน หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Cameo รถปี 1994 ครับ เป็นมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power เครื่องดีเกียร์ดี คัสซีสวยแอร์เย็น หน้าหลังเดิมสีบางๆ ช่วงล่างดียางดี ความร้อนปกติทางไกลสบาย รถพร้อมใช้งานเล่มพร้อม คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 65,000 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจมองหา Cameo อยู่ก็ลองแวะไปดูครับ ก่อนที่จะแวะไปดูแนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ เพื่อที่จะได้ทราบว่ารถมีจริงหรือไม่ ตรงปกหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงกันนะครับ คันนี้อยู่รามอินทรากรุงเทพมหานครครับ สนใจก็แวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ